โอ้โหยแม่งกูหูผมแดงเอ้ยมันต่อยกู
ต้อง
ไอ้ อี
เอาไหมอ่ะ
เอ้ยแม่งซอยแบดว่ะ
เอาไหมอ่ะ
รู้เธอคงลืมไปกับเขาเอ้า
เออ
นี่ประเทศอะไรประเทศจีนอย่างเงี้ย แม่ง คือเครื่องบินมาจีนอย่างเงี้ย เอากูให้มึงลงเลยอ่ะมึงอยากลงไหนแล้วมึงกูติดตามมึง ลงไหนวะ เอ้ย
ไปเลย
คุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพขี้ๆหน่อย นี่กูปรับอัลต้าแล้วแต่มันก็ยังขี้อยู่อ่ะนั่นแหละ
เกินมันกระจอก เออมันมีคนไหม
มันจะไม่มีนะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมีเต็มเลยสัตว์
ไหนวะ
เออด้านหลังอ่ะด้านหลัง
ไหนวะ
สี่ตัว
กูตาบอดไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
เออเอาแหลกแหลกเลยเอ้า
เอาเอ้ยกูลงบนหลังดี
เหี้ย
เจมเมอร์แพ็กเจมเมอร์แพ็กคืออะไรบางอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนสุดโหด
เอาอันนี้มาแล้วกัน เฮ้ยอีเตอร์มีอีเตอร์เหรอวะเดี๋ยวนี้ ทำไมกูกดอีเตอร์ไม่ได้อ๋อลืมเปลี่ยนภาษา เฮ้ยตัวตีตัวตีเอานี่ไม่ใช่ตัวตีมา
อ๋อเน็ตกูน่าจะกระจอกว่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ทอมมี่โหดไหมกัน
มึงเห็นกูด่าไอ้คลิปเมื่อวานไหม
<laughs>
<laughs> แม่งเกมนี้ไม่ติด scope แม่งเล็งไม่ได้กูอย่างโมโหเลย
มันเล็งได้นี่
แต่เมื่อวานมันเล็งไม่ได้อะ <laughs> กูพยายามเล็งว่ะ
มึงต้องกดคลิกขวาอย่างเดียวไม่ใช่หรอ
เออใช่เหรอ
กูสุนเขียวถ้ามึงกดเอ้ยถ้ามึงกดคลิกขวาค้างมันจะเป็นไอ้นี่เว้ย มันจะเล็งไม่ได้มันจะเป็นแบบเล็งแบบไม่ได้เข้าศูนย์เล็งอะ
ใครมันเดินวะ <laughs> อ๋อมึงเหรอ
ระเบิด เอ้า <laughs> แม่งช้าจังเลย
<coughs>
เอาแล้วเฮียโอ้ยโอ้ยควันควัน โอ้ย
ทำไมควันมันเยอะอย่างวะ ยี่แม่มึงเลิกฝ่าดิ
<laughs> เอ้ยเฮีย
มันรู้หมดแล้วเราอยู่เนี่ย
มันไม่รู้หรอก
ไม่ <laughs> ทำไมตึกนี้มีควันวะเฮียแก๊สหุงต้มรั่ว
ดูดิ
แก๊สหุงต้มรั่ว
แม่ ง ฝีมือพวกกูเองอ่ะ ปิดดิ
เหรียญนี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
มันเอาแลกของข้างนอกได้นะ อาจจะต้องชนะด้วยถึงจะเอากลับไปได้
เออ ชนะถึงเอากลับไปได้ด้วย
เออ
โอ้เงื่อนไขมันเหี้ยมา
เปิดกระทะ ต้องเอาอันนี้มาใส่แทน
กระเป๋ามันจะเต็มแล้ว
กูแอคเล็งไปก่อนนะเฮีย สาวผ่านมาดูคลิปนี้
ไม่มีใครเขาดูช่องนี้
<laughs> พูดดีๆ
นอนทำไมวะ
กูแอคไงเผื่อมีสตูโผล่มากูก็หล่อเลย เฮ้ย
อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยจักรยาน
กูได้มาแล้วกันเฮ้ยอันคืออะไร เฮ้ยมึงดูกูมึงดูเฮ้ยมึงมาดูตรงนี้ดิมึงมาดู มึงมาดูกู
มึงมาเก็บจะลายมิสวดป่ะ
มึงมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้เร็วมึงดูกูดิ มึงดูดิมึงเห็นความเร็วนี่ป่ะกูบินขึ้นตึกอยู่อะ มึงดูดิมึงดูทะลุกำแพงบินขึ้นตึกได้ด้วย เฮ้ย กูแม่งสุดเท่แล้วเนี่ย
เอ่อ
ไม่โดนเลย
เล็งขอเล็งกัน
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า เฮ้ยมึงไม่ตายเหรอ
ตายดิ
มึงรอดมาได้ยังไง
ไปแล้ว ไปแล้ว แม่งมาสองตัวมันกำลังวิ่งมาเย็ดกู โอ้ โอ้พระเจ้า
ดู ยิงตูด <laughs> ยิงตูด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามัน กูกำลังลูดมันต้องเห็นกูตอนลูดอยู่แน่ไอ้เหี้ยแม่งเลยวิ่งมา โอ้ยได้ยินเสียงตีน
ตีนกูเปล่า
อ้าว
โอ้ยตายแล้ว
ไปเก็บชิปกูไปเก็บชิปกู ขนาดไปเก็บชิปนั่นแหละ ตรงนี้แหละ รู้สึกได้ว่าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซ้ายซ้ายกูว่าซ้ายมีอีกตัวหรือไม่ก็ขวา
เอาโอ้ go โอ้
โอ้ ไอ้รูรูรู
เฮ้ยไม่มีรู
รูรู
ไม่มีรูไม่มีรู
ไอ้รู
มีรูมีรู
วังนะมันอาจจะยกเพื่อนมันไปชุบนะระวัง เฮ้ยนั่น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 
กูซ้ำมาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไปเก็บชิปกูไปเก็บชิปกูวิ่งเข้าวง
เอา ใช้ได้นี่หว่าสุดโหดอะ กระตุกเลยเปิดกดแท็บทีค้างเลยเฮีย
ไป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  ไกลจังวะเฮีย อยู่ยังไกล
โอ้ โอ
เมื่อ้ไปถึงแม่งน่าจะวงบีบอีกรอบอ่ะ กูว่าแย่แล้วบีบอีกรอบแล้วจะบีบอีกรอบแล้ว3 2 1
โหแล้วมันก็แรงขึ้นด้วยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนที่หายไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอาแล้วแม่งไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหแม่งมีเสียงปืนด้วยไอ้เหี้ย
กูว่าแย่เฮีย คนทางยังอีกยาวไกล
เอา เอาดิสขึ้นเลยเอาปิดยังไงวะ
อ้าว
เอา ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยดิสขึ้นเลยไอ้เหี้ย
มัน
เป็นไงวะ
alternate tab ดิสับจอกลับมา
เออ
ยืน
โอ้ยโอ้ยแยกเป็นสามอันเลยเหี้ยเอา stream โผล่เฮ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว ปิดยังไงปิดยังไง ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย เอ้า
เอาทุกคนยิน
อ๋อ
โอ้
โอเคปิดได้แล้ว อ๋อ stream โผล่
เฮ้ยแม่งบีบอีกรอบแล้ว
กูจะไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยกูใกล้ตายแล้วตอนเนี้ย
มันบีบอีกรอบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยรถ
เฮ้ย ในรถ
มันรถ
โอ้ยรถ
ด้านหน้าไง
ลาวสีโคตร
ลบสีขาวอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันยาก่อนเนี่ย ทำไมมันมาโผล่ด้านหลังวะ
ในขณะนั้นเอง
ไปเลยเจ้ารถ สุดโหด
<laughs>
ชิบหายละ
กูว่าอุปสรรคน่าจะเยอะนะขับอย่างเงี้ย
โอ้ยชิบหายแล้วแม่งไม่ได้ว่ะ เอ้ยเพื่อนมึงไปต่อแล้วกันนะ มึงต้องไปต่อเว้ย
ปิด กูจะไปต่อเองเพื่อน
มึงต้องเอาตัวรอดให้ได้นะ เอ้าไอ้เหี้ยเอาไม่ขยับหันจอก็ไม่ได้
เอ้า
กูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยมึงดิ้นรนให้ได้
กูดูวงไหม โอ้โหแม่เย็ดเฮีย แล้วทำไมต้องเป็นตรงนี้เนี่ย
โอ้พระเจ้า โอ้ยเดี๋ยวนะถ้ามึงตายกูก็ตายด้วยดีกว่า
เฮ้ยแล้วเฮียครึ่งนาทีเลยอะ
อดทนไว้
กูเหลือยาไม่เยอะนะตอนนี้
30 วิเท่านั้น วิ่งสู้ต่อไปไอ้เหี้ย ถ้านายไม่สู้แล้วใครจะสู้
นี่มันโคตรแย่
15 วิ
ขับลงมามันอุปสรรคมันอย่างเยอะอะไรวะนั่นน่ะ
10 วิเพื่อน10 วิเท่านั้น
ทันยากูเหลือด้วย
มึงอยู่อย่างไกล
แล้วแม่งไม่มีรถเลยเหรอวะ
กูมาแล้วโหลดโหลดโหลด
เฮ้ยนั่นคนแบบไม่ใช่เฮียเป็นคราบที่จอกู เป็นสายตา
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ มึงว่าในขณะที่กูลังลงมาอย่างนี้แหละ กูว่าเดี๋ยวแม่งซ้ำรอยในประวัติ เฮ้ยตรงกูมีรถพอดีมึงยังไหวป่ะ
ยังไหวยาเหลือประมาณ3 กล่อง
ยาใหญ่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ก็มีน้ำด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แต่กูบอกไว้ก่อนว่ากูไม่มียานะ เฮ้ยกูว่ามันต้องงงแน่ๆอยู่ก็วิ่งขับออกนอกวง กูมาแล้
เร็ว
ว
ลงมาเร็ว กูจะไม่ไหวแล้ว
เอ้ ยกูมาแล้ว กูไม่มียาด้วยกูบอกไว้ก่อนเฮีย กูมาช่วยมึงแล้ว
แล้วกูจะตายเฮ้ยยาเหลือกล่องเดียวเฮียเฮ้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 ย
<laughs> ไม่ต้องห่วงขึ้นมา
ซอมบี้ซอมบี้กู ซอมบี้กู ไปเลยเฮียเอ้ยแม่งรอดได้ยังไงวะ
แกกูจะไม่รอดแล้วมึงรู้ไหมข้างหน้ามีศัตรูอีกอะ โอ้
โอ้ย เฮียแล้วเป็นวงสุดท้ายเออโอ้โห นี่มันสุดเลวร้ายเลยเว้ย
ไม่ต้องห่วง เราจะผ่านไปด้วยกันน่ะ
โอ้โหแม่งยิงทันทีเลยอะ
ว้าว ว่าเราไปจอดพักตรงนู้นดีกว่า
เอ้ยไม่เอาบ้าน เออบ้านหน้าบ้านหน้า
มีแต่กระทะ เอ้ยมึงแบ่งปืนให้กูสักอันเดียวกูทอมมี่ก็ได้
กูทิ้งยาน้ำให้ มีอันเดียวอะเอ้ยมีงานเอาอีกเอาอีก เฮ้ยไม่ยิงรถเราระเบิดเฮ้ยมีรถมามีรถมา
เห็นอะไรอะไรละ
เฮ้ยมันไม่เห็นเดี๋ยวมันจอดเราแน่เลย มันไม่จอดเราแม่งไปแล้วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลัวกลัวเฮ้ยเฮ้ยหยุดนี่ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยมันจอดด้านหลังเหรอ
จอดจอดจอด เออ
ไอ้เมธ ไปไปเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ โห
พระเจ้า
โอ
เฮ้ย
้ แม่งโยนทุกอย่างเลยอ่ะเอ้า
นี่มัน ใช่จุดที่มึงติดไหมเนี่ย
ไอ้ตรงนี้แหละ ดูอะตรงเสาชุบอะไอ้เหี้ยตรงนั้นเลย
กูจะไปคฤหาสน์ใหญ่ตรงนั้น
บ้านซองยินอู โอ้ยแม่งทำไมลงมาแล้วเกมมันค้างไว้
ทรงจินอูมันเกาหลีไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
แล้วนี่ไม่ใช่เกาหลีเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่มันจีน
เออ
นี่มันบ้านเฮงเจียไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมจัดการให้เองนะครับ คุณคนที่ไม่พอใจกับการกระทำของเพื่อนผม ผมจะจัดการมันเอง
เจอ เจอได้เจอได้สัตว์ เพื่อนกูเพื่อนกู เดี๋ยว
เฮ้ยมึงเอาอันนี้ลงเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงล้มเลย
นี่คือสิ่งที่มันควรได้รับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจัดการเอง
บอกเลยฮาแน่
ผมจัดการเองครับมันสารเลวไม่ควรอยู่บนโลก
เฮ้ยไอสัตว์มันตายนะมันตายนะมันจมน้ำมันตายนะ
เอาใช่เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยแม่งไม่เชื่อด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงก็ได้ตาย
เหี้ย แม่งกะให้กูตายจริงเนี่ยแหละ
ไม่ใช่กูไม่ได้ตั้งใจก็มึงถือว่ามึงชดใช้นะกูไม่ติดค้างเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย
อ้าว
กูว่าแล้วจังหวะอย่างนี้ตลอดเลยเฮีย
มึงดูไว้ไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้พวกอีดอก เฮ้ยศูนย์หมดเลยเฮ้ยกระจอกที่หาย ว่าเราแบบน่าจะแบบเป็นช่องที่แบบเติบโตได้สุดยอดเลยนะถ้าพวกเราแบบมาจากยุคสมัยก่อนอะไรอย่างนั้น
เออน่าจะ
แต่ละคำพูดคำจาเนี่ยแม่งสะทุนขั้นสุดเลยเฮีย
เอ้ย
ว่าแย่ละตัด
ดิ
ของกันพอ
แม่งน่าจะมีแบบดิลิสเก้จำนวนมหาศาล
เหี้ยคือดิลิสเก้
เฮ้ยอะไรอะ
คือ dislike ไง กูเรียกดิลิสเก้
เฮ้ย <laughs> ขโมย
ว่ามัน
<laughs> มอบกลัว มอบคานแล้วกู
เห็นแล้วเอ้ยไม่ใช่นั่นเศษกระดาษปิวเฮีย เฮียสายตาอย่างกากไอ้เหี้ย
อยากไปดูนิวจีน
เห็นเศษกระดาษเป็นคนนี่เอ้ย
กูจะไปดูนิวจีน
ครับผม
จะไปดูนิวจีน
ออกจากห้องไปเดี๋ยวนี้
ไปแล้วกู
ไหนวะ
กูไม่รู้ ช่วยกูด้วยช่วยกู
คานไปหลังกล่องเลย โอ้ โอ้โอ้ตกใจขยับเกมนี้ขยับไม่หยุดชุบเลยอะโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไหนวะ ตรงไหนวะ
มันกูก็ไม่เห็น
กูยังไม่เห็น กูว่าแม่งอ้อมหลังมาแน่
กูดูให้กูดูให้ มันไม่ชอบอะไรแบบนี้ซะเลย
ทำน้ำเหี้ยอะไรอะ
ไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินกูกลัว
อยู่ไหนวะ มึงเห็นนะมัน ตรงไหนอะ
กูไม่รู้ กูไม่เห็นมันเหมือนกันน่ะ
ก่อนเผื่อแม่งหยอดอะไรมา
กลัวกลัว
กลัวกลัว เฮ้ยมึงโยนทำไมอะ ไปแล้วกูวิ่งเลยเฮีย
เอ้ย กูต้องการเกาะไอ้นี่
มันบีสักแป๊บ อย่าโยนไอ้เฮียมันเจ็บ เอาปิดทำไม
ตอนนี้ใส่กูอะปิดประตู เฮ้ย เออ
ร้องทำไมวะ
กลัวกลัว
มันก็รู้หมดดิ
กูไม่อยากให้มันเหลือใช้อ่ะ
เก็บเลยแยกเลยเฮียเดี๋ยวมันโยนเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยมีคนปาระเบิด
20 minutes later.
พากูไปดูนิวจีนดิ เฮ้ยนิวจีนนี่อ่ะ แม่งอยู่บนหน้าต่างอยู่บนตึกนิวจีนเลยเฮียตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้กู mark เลย
มันกดพีคตัวอะไรวะ
กด E เพื่อน
เหี้ย
E
โอ้ go หัวระเบิดเลยพีคทีเดียวไอ้เหี้ย
แม่งแยงไก่อะ โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้แหละมึงต้องใช้สโมกตอนนี้แหละ
แมวเปลือง
โอ้แล้วบอกว่าไม่อยากให้เหลือไอ้สัตว์
ก็เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นมากกว่านี้ไง
กูล้มไม่ยังไม่จำเป็นเลย
ยัง ไม่คือมันยังอยู่ที่แบบมีที่กำบังอยู่ไงคือถ้ามันไม่มีเดี๋ยวกูค่อยใช้ นี่มึงไม่เข้าใจ pro player อย่างกูเหรอวะ
ไม่ กล้าพูดไม่ได้ เก็บหมวกกันก่อนเฮีย
ขึ้นมาทำอะไร เฮ้ย แม่งกูกำลังดูนิวจีนอยู่เลยอ่ะ
หมวก มง <coughs>
ไอ้กูเอียงอย่างนี้แม่งเห็นด้วยว่ะ เวงเวง
อย่างแม่น เอ้ย เอาไอ้เหี้ย
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เดี๋ยวมันจะเล็งแค่ตรงควันไหมมึงมาฝั่งนี้ ไม่คิดแน่นอนว่าเราจะอยู่ตรงนี้
สู้มันไม่ได้เลย
เห็นไหม มันวิ่งมาแล้วกูได้ยินเสียง
วิ่งมาแล้ว
มีเสียงวิ่งมา เดี๋ยววิ่งเข้าควันไปก่อนเลย เสียงแม่งใกล้ขึ้นมาแล้ว รู้สึกได้เลยรู้สึกได้รู้สึกได้ ซันตาเฟ่ มาแล้วไอ้เหี้ย แม่งยิงตึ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 งอ่ะมึงดูดิ แม่งว่าแม่งยิงจ่อเลยมึงดูดิ
เอ้ย
ไม่หยุดเลยอ่ะ น่ากลัวใช่ไหม โอ้โห
โอ้ย เอ้ยมันเป็นบ้าอะไรวะน่ะ
เฮ้ยกูกลัวกูกลัวโอ้
เอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วเฮ้ยลองยิงกลับป่ะ
เออเอาดิ เอาดิ
<laughs>
กูลองยิง
มันงงมันงงใครยิง
งงง เฮ้ย
<laughs>
หยุดแล้ววะ แม่งยังไม่หยุด
มองมันยิงอยู่
เอ้ยอะไรวะ <laughs> ไว้ลูกซองเลย มันยังไม่อยู่ดีเหรอ ดูดิ มันอยู่ที่เดิมอยู่เลยมันลงมาแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วลงมาแล้วมันลงโอ้เกย มันอยู่ทางซ้ายขวามึงเลยอะ ตรงนี้ก็มี
สรุปว่าตรง
นั่นแหละสะขวามึงอะมาแล้วน่ะ
โอ้ โอ้แม่ง
นี่หรือพับจี
ดู damage
ไม่เห็นเก่ง
แต่กี้กู กี้ยิงโดนอยู่นะตะเกีย
ยิงอะไรไม่โดนเลยอะ <laughs> ไหนบอกว่าโดน
กูยิงโดนอ่ะกูยิงมันเลือดออกเลยตะเกีย
ไหนบอกว่าโดน
ไหนดู damage เอ้าไปศูนย์ได้ยังไงอ่ะ กูยิงมันเลือดกระจายเลยตะเกีย
มึงบอกมึงโดนไอ้เหี้ย เฮ้ย
มึงแต่งตัวอย่างเงี้ยเนี่ย แฟชั่นมึงล้ำยุคล้ำสมัยมากเลย
เอาแฟชั่นไม่มีผิดถูกเอามึงบูลลี่แกมึงบูลลี่แก
กูไม่ได้บูลลี่
มึงเหยียดแกมึงเหยียดแกเดี๋ยวมึงโดน
กูบอกว่ามันล้ำสมัยเฉย
อ๋อล้ำสมัยนี่แปลว่าดีใช่ป่ะ
ๆทุเรศ